เรื่องราวของพุทธพาณิชย์นั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกตั้งคำถามมากขึ้นในสังคมนะคะ คนรุ่นใหม่จากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเขาก็มีคำถามถึงวิธีการทำบุญผ่านการบริจาค ที่อาจจะส่งผลกับความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ติดตามจากนักข่าวพลเมืองคุณเกวลินวงศ์โสภาค่ะ
การทำบุญในปัจจุบัน ถือเป็นการช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ การทำนุบำรุงศาสนาก็มีหลากหลายวิธีการ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาศีล หรือการเข้าวัดทำบุญ แต่ในปัจจุบันก็มีคนบางกลุ่มที่มีกระบวนการที่อาศัยความเชื่อและความศรัทธาในพุทธศาสนาของประชาชน มาใช้เป็นเครื่องมือในการหารายได้
ข่าวเกี่ยวกับแบบพุทธพาณิชย์แล้วมันก็ทำให้เราไม่อยากทำบุญกับวัดและอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบว่าเราเข้าไปไหว้พระเราไปทำบุญอย่างเงี้ยเราก็ทำบุญด้วยความศรัทธาของตัวเราแบบว่าเราไม่อยากให้แบบว่ามีใครมากำหนดว่าแบบว่าเราจะต้องทำบุญเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
มันแล้วแต่เราศรัทธานะลูก150หรือ100หรือ50 บาทหรือ20 บาท30 บาทอะไรก็ได้แล้วแต่เราจะไอ้นี่เราจะทำบุญนะลูก เราก็ไม่ต้องแบบว่า เรามีไม่มากเราก็ทำพอที่ว่าเรามีอะลูกเราไม่ใช่ว่าทำ มีน้อยไปทำมากมันไม่ใช่ลูกมันต้องทำตามที่ว่าเรามีแค่ไหนเราก็ทำแค่นั้นบุญ
คือว่าเราทำบุญตามศรัทธากำลังศรัทธาของเรา ถึงแม้เขาจะกำหนดมาแต่ว่าเราก็จะทำตามกำลังของเราอย่างเช่นเขากำหนด ตู้20 บาท แต่ว่าเราเต็มใจอยู่ที่50 บาทหรือ100เราก็จะทำตามกำลังที่เรา ตั้งใจว่าเราจะทำบุญนะคะ สิ่งเล็กๆน้อยๆตรงนี้คิดว่า เราได้บุญตรงนี้เราเต็มใจ เพราะว่า ทางวัดนี่ก็คือมีค่าใช้จ่าย อย่างเช่นดอกไม้ธูปเทียนเนี้ยทางวัดก็ต้องจัด มาให้ เพราะฉะนั้นแล้วก็สมเหตุสมผลที่เราจะต้อง มาช่วยเหลือเป็นการทำบุญไปโดย ด้วยความเต็มใจอะค่ะ
ในเรื่องของ พุทธพาณิชย์ มันไม่มีอะไรยืนยันว่าใช่จริงนะหรือตามนั้น แต่ว่ากระบวนการในการขับเคลื่อนมีในการดำเนินการว่ามีการซื้อมีการหามีการขายมีคนต้องการมีคนจะขายก็มี นะ แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เรียกคำนั้นว่าเป็นพุทธพาณิชย์ก็ได้แต่ถามว่าพระ <coughs> เมื่อได้มาแล้วเอาไปทำอะไรพระก็เอามาบำรุง ทั้งวัดทั้งเสนาสนะทั้งอะไรต่างๆนั่นแหละ สิ่งของเครื่องใช้หรือแม้แต่การเดินทางหรือแม้แต่การหาอะไรต่างๆบางที ไม่ได้มีคนถวาย
การทำบุญควรเป็นไปตามกำลังศรัทธา การกำหนดกฎเกณฑ์มุ่งเน้นไปที่ตัวเงิน และอาศัยความเชื่อความศรัทธาในการหากำไร อาจไม่สร้างผลดีต่อศาสนา เกวลิน วงษ์โสภา นักข่าวพลเมือง รายงาน